สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบพี่วายโยอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่วายโยก็จะมาชวนชิมค่ะ แต่ ก็เป็นอาหารแซ่บๆ แต่ว่าไม่ทำเองนะคะ ซื้อมาค่ะ ก็คือ มะม่วงยำค่ะ ชุดนี้สนนราคาอยู่ที่ 50 บาทค่ะเรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อความไม่เสียเวลานะคะ ว่างๆต้องทำเองแล้วแหละ เพราะคงจะคิดว่าคงจะทำไม่ยาก จะได้แบบว่าอรรถรสที่อร่อยกว่านี้ แล้วก็ถูกปากเรานะคะ ก็มีมะม่วง มีแบบ ปลากรอบ แล้วก็มีถั่ว มีกุ้งแห้ง หัวหอม น้ำปลาพริกป่น อะไรประมาณนี้แหละค่ะ ราดเลย กันหะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ มีน้ำปลาร้านัวเบาๆ แต่ถ้าทำคงจะไม่ใส่ปลาร้า ตัดเลยดีกว่าเพื่อความไม่เสียเวลา ดูชักช้า นี่ค่ะ เจ้านี้ไม่เคยกินเลย ลองซื้อดู ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า ให้น้ำน้อยมาก เดี๋ยวต้องซูมแบบ
จำเป็นเหรอ
3D ให้ผู้ชมดูนะคะ
จริงเหรอ
จะได้แบบว่า
เฟซอะไรนะจำได้ไหม
น้ำลายแตกฟองกันเห็นไหมตอนนี้ก็ ดูค่ะ ความน่าทานนะคะ แต่ยังไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง แต่แค่ความหน้าตาน่ากินความน่ากินเนี่ยก็ให้ไปราคา10 คะแนนนะคะ เนาะการท้าทายมาแนวแอมเอิมทุกคนค่ะ
อันชิมีหน้าเดียว ชีแบบ
ร้านนี้ถือว่านัวนะ ใช้ได้เลยรสชาติว่า
อ่ะกลิ่นเกินยั่วยวนเนาะ
ปลาร้าคือไม่คาวนะปลาร้านิดเลย
อุ๊ย
ไม่ตอบโจทย์กับคนไม่กินปลาร้า
ประ กัดพี่ทอมเกินไปนะ โอ้โหดุ้งอ่ะ อุ๊ย เนาะดูสิ
ข้าวของเราดำๆอ่ะ
ลาหู
นัวมาก
เขาดวงเต้นมันคือเขาดวงเต้นหยาบนะบูก็คือ
นัวเนาะ
สลับกันข้าวเนาะ
เขาตัวเต้นแรงมากอะเต้นหยาบอะ เดียว
ครับ
ผ่าน
ผ่านไหมร้านนี้ผ่านนะ
วัด
เวลาทำเองก็ต้องประกอบเยอะๆ
วัด ไม่ปลาร้า
ได้นัว
แต่ว่า
ทำไมไส้อั่ว
เหมือนร้านนี้ก็คนละร้านกับที่เขาซื้อใช่ไหม เพราะนะ
น่าจะคนละร้าน
ว่าน้ำมันแห้งอ่ะ
มะม่วงไม่เปรี้ยวจี๊ดก่อนนะ
อืม
พอดี
อร่อยมาก
มะม่วงน่าเป็นน้ำดอกไม้
อ๋อ กินแล้วก็นั่งที่มันน่าเกลียด
ปลากัดที่ทำก็สวยก็เลยเออ
โรงเรียนนี้ไม่เคยโทรไปเตือนเลยนะ
อืม นัว
เห็นเตรียมเสื้อผ้าไปแล้วนึกว่า
ว่างๆจะทำเอง
ไปทำเสร็จแล้วกลับบ้าน
ใส่แบบปลากรอบเยอะๆและอรรถรส
ช้ามาก
อันนี้
เขาไม่ได้ใส่ชูรสใช่ไหมเนี่ย
กินรู้เลยเนี่ยว่าเขาไม่ใส่ผงชูรส
ไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่
เพราะว่า
ลิ้นชามากดอก
สากเลยอ่ะ
แต่ถ้าพี่วายโยทำต้องใส่รสดีหน่อยนะกำลังกระดุ้ง โอเค เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะก่อนปิดคลิปนะ ก็อยากจะฝากว่าถ้าเราไปแบบ ไปไหนนะแล้วเห็นคนแก่เขาขายของอ่ะ อยากให้หลายๆคนคิดว่าอุดหนุนป้าอุดหนุนตาอุดหนุนยายอุดหนุนลุงอะไรเขาเพราะว่าถือว่าเป็นการสนับสนุนและก็เป็นการให้กำลังใจกับคนค้าขายคนทำมาหากินเนาะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เขามีชีวิตที่สู้ต่อไปเนาะ
ไม่มีเรื่องให้เร็วหรือว่าเรื่องช้า
คนทำมาหากินเราก็ช่วยเขาเนาะยิ่งเป็นคนแก่คนอายุมากเนี่ยเห็นอะไรเราก็ถ้าช่วยๆกันคนเล็กคนน้อยอุดหนุนกันไปเนาะเป็นความกำลังใจให้เขาได้มีชีวิตดำเนินสู้ต่อไปเนาะ
ก็จ่ายยัง
บางทีเห็นคนแก่ที่ขายของหนัก
กลิ่นตัวหินมากนะ
หนักๆนะ
มันเล่นมาก
หรือว่าแบบว่าหิ้วหนักๆนะ
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เนาะ
ตัวเลขกลาง
ใช่คิดถึงพ่อคิดถึงแม่แล้วก็ความรู้สึกว่า บางทีเราคิดว่าของสิ่งนั้นน่ะ
มาก
เราก็ไม่อยากจะซื้อหรอกแต่คิดว่าเราช่วยเขา
เพลงก็ต้อง
เนาะเพราะถือว่าเราแบบช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วก็มันก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรงของเราบางทีของมันก็ไม่ได้แพงมาก
แหวกแนว
ช่วยกันไปเนาะ บางทีเห็นแล้วแบบต้องข้ามวิ่งไปซื้อให้อ่ะ
หาค่ายาวๆแน่น
โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ